วันนี้ผมจะทำสเปรย์ระงับกลิ่นเท้านะครับ ผมจะทำส่งครูและก็ทำเป็นคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์หลักก็คือข่าเลยนะครับ จะเป็นข่าแก่นะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้ อันดับ 2 จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นถ้วยนะครับ ถ้วยไว้ใส่ไว้สกัดนะครับ แล้วก็จะมีที่ฉีดนะครับ ที่พ่นนี่นะครับ หาได้ง่ายนะครับ มีมีดมีเขียงนี่นะครับ ไว้หั่นข่านะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับผม ไป ขั้นตอนแรกนะครับคือเราต้องหั่นข่านะครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็นำข่าที่เราหั่นเสร็จมาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็นำแอลกอฮอล์มาใส่รอบเพื่อทำการสกัดครับผม หั่นเลยนะครับ พอเราหั่นข่าแก่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำข่าแก่นะครับ มาใส่ถ้วยอย่างนี้ได้เลยนะครับผม นี่ใส่มาเลยนะครับ จุกๆนะครับผม พอเราใส่ข่าแก่ลงในนี้เสร็จแล้วเราใส่แอลกอฮอล์ตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ให้มิดเลยนะครับ นี่ ใส่ให้ท่วมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กำลังดี เสร็จแล้วทำการปิดฝาได้เลย พอเราใส่แอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำให้มันสกัดนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับ แต่เราใช้เวลาประมาณแค่ 5 ชั่วโมงพอนะครับ เพราะว่าเราต้องส่งงานแล้ว 5 ชั่วโมงต่อมาเดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเคครับผมก็ครบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับผมที่เราได้นำข่าแก่นะครับ มาผสมกับแอลกอฮอล์เพื่อทำการสกัดนะครับ นี่ก็คือการที่เราทำครบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาเลยนะครับ แล้วเราก็เทไปในนี่เลยนะ นี่นะครับ คือสีของการที่เราสกัดมา 5 ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วได้เวลาของน้ำผึ้งนี่นะครับ คือการที่เรานำน้ำผึ้งนะครับ มาบีบใส่นี่นะครับ เราก็บีบไปประมาณ1/5นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ1/5พอนะครับ พอเราผสมน้ำผึ้งลงไปนะครับ เราก็นำไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ มาคนให้เข้าผสมปนเปกันไปนะจ๊ะ พอเราคนได้แล้วนะครับ เราก็นำที่ฉีดหรือที่พ่นนะครับ มาเทใส่รวมกันเลยนะครับ แทนแทนนี่ทุกคนได้แล้ว พอเราได้สเปรย์ฉีดเท้าแล้วนะครับ เราก็มาลองฉีดเท้ากันเลยนะครับผม นี่ครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำสเปรย์ดับกลิ่นเท้านะครับ ด้วยวิธีบ้านๆเลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย